ไปที่จังหวัดพังงานะครับนี่ต้อนรับ
ค่ะ
ฤดูผลไม้นะครับนุ่นการท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมสวนกระตุ้นการท่องเที่ยวแก่เกษตรกรครับโดยนายไพรัตน์เพชรยวนกับผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับพร้อมด้วยนายบำรุงปิยนามวานิชนะครับโกลี่นะครับนายกอบจพังงานายอำนวยเออุดมกับเกษตรจังหวัดพังงานะครับหัวหน้าส่วนราชการภาคส่วนเอกชนต่างๆนะครับเข้าร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์ผลไม้จังหวัดพังงาซึ่งจัดขึ้นที่สวนลุงจี๊ดนะครับอยู่หมู่ที่4ตำบลกระส้มอำเภอตะกั่วทุ่งครับกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็เพื่อได้กับเพื่อให้ประชาสัมพันธ์สวนผลไม้หมายพ้นนะคนหมายพ้นในจังหวัดพังงานะครับแล้วก็ต้องการให้หมายพ้นของจังหวัดพังงานี่แหละครับสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูผลไม้ได้นะครับนะผลไม้เอาผลผลิตเนี่ยส่งเสริมการท่องเที่ยวฤดูฝนด้วยพอฝนมานี่ก็ได้น่ารู้ใช่ไหมก็มาเที่ยวสวนผลไม้นะครับสร้างรายได้แก่เกษตรกรและก็ธุรกิจท่องเที่ยวโดยมีคุณลุงกฤษดานานาคอนนะครับลุงจี๊ดแหละแกเป็นเจ้าของสวนนี่ใจดีใจดีน้องยิงออมแกพี่บอกเก่งชิมมา5ลูกนะชิมนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับแกบอกในสวนแกนี่มีผลไม้หลากหลายโดยเฉพาะทุเรียนซาลิกาทุเรียนหม่อนทองมูซังคิงมังคุดทับรสกล้วยโงะนะครับแล้วก็ผลไม้อีกหลากหลายของสวนลุงจี๊ดนะครับ
แล้วก็พร้อมกันนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดพังงาก็ได้จัดเจ้าหน้าที่สาธิตการตรวจแป้งจากเนื้อทุเรียนค่ะเพื่อส่งเสริมคุณภาพทุเรียนให้กับเกษตรกรแต่ละปีผลผลิตกันด้วย